ไหนมันไปไหนแล้วลูกลูกบอลอ๋อนี่ไงเล่นอ่ะเล่นเล่นเล่น คึกคืนกัน จนลูกบอลหลุดออกจากราง อืม มาให้อาหารเด็กๆมื้อเย็นของวันอาทิตย์ค่ะ ไงลูกโอ้ วันนี้ลมดีดี หนุ่มหล่อสาวสวย อืม ยังไม่ได้เปลี่ยนไซส์เลย ก็จะมาเม้าท์มอยกันเรื่องน้องกะเพรานะคะ คือตอนนี้น้องกะเพราอยู่กับหมอได้ตั้งแต่วันที่แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สี่วันนี้ ซึ่ง เอ่อ วันที่แปดอะที่พาน้องไปแอดมิดเนี่ย คุณหมอได้ทำการเจาะเลือดน้องกะเพราไปหนึ่งหลอดใหญ่ เจาะที่ต้นคอค่ะ ที่เส้นเลือดใหญ่เลย เอาไปหนึ่งหลอดใหญ่เลย เพื่อไปตรวจหาเชื้อไอ เอ่อ เอฟ ไอ พี อะนะคะ เพราะว่ามันมี อาการบางอย่างที่น้องแสดงออกอะค่ะ ทำให้หมอก็สงสัยในเรื่องโรค เอฟ ไอ พี ด้วยไง แบบแห้งอะค่ะ แต่ว่า เอฟ ไอ พี เนี่ยเมื่อเอาเอาเลือดไปตรวจนะมันประมาณหนึ่งอาทิตย์ไงถึงจะรู้ผลแน่ชัดอะค่ะ แต่ณวันที่ตรวจตอนแรกครั้งแรกเลยอะที่คุณหมอเจอจากผลการเอ็กซเรย์ก็คือ น้องมีอาการอักเสบในหูชั้นในนะคะ อันนั้นคือแน่ชัดว่าน้องเป็น ก็ให้ยาตัวนั้นอยู่เนาะ แต่คือทีเนี้ยมันมีการแสดงออกบางอย่างอะ ที่ทำให้หมอสงสัยอะว่าน้องอะจะเป็น เอฟ ไอ พี แบบแห้งไหมนะคะ เลยทำให้เขาต้องเจาะเลือดไปตรวจ แล้วทีนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะรู้ผลแน่ชัด ซึ่งณตอนนี้หมอก็ต้องให้ยาควบคู่กันไปอะนะคะ ทั้งสองอย่างนี้ แล้วทีนี้ไอ้ยาที่หมอให้อะมันก็ไม่ได้มีผล ที่แบบ อ่า จะไปอะไรอะ ไม่ได้มีผลรุนแรงกับตับไตอะไรแบบนี้นะคะ แต่นั่นแหละปัญหาคือค่าใช้จ่ายค่ารักษามันจะแพงมากวันหนึ่งนะตกเกือบ สองพัน นะคะ แล้วทีนี้มันจะไหวเหรอ อ่า วันหนึ่งเกือบ สองพัน พันกว่าบาทสำหรับ เอ่อ สำหรับแม่นะคะ มันเป็น เป็นเรื่องใหญ่นะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอะค่ะ ซึ่งแม่ก็แบบจะรออาทิตย์หนึ่งอะนะ ให้ ให้รู้ผลแน่ชัด เมื่อผลออกมาแน่ชัดแล้วว่าน้องเป็นอะไรกันแน่เนี่ย อ่า เราก็จะได้เอายา ให้หมอจัดยา เอาน้องมาดูแลเองที่บ้าน ก็คือว่าเออเหมือน เอฟ ไอ พี เนี่ยมันมันมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายเหมือนกัน มันค่อนข้างที่จะยากอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอามาดูแลเองดีกว่า ทำตามคำแนะนำของหมอ ส่วนถ้าเป็นแค่อาการของการอักเสบติดเชื้อของหูชั้นใน อันนั้นไม่น่าห่วงเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่า เอ่อ มันยังรักษาหายไง ทีนี้มันคือมันมันก้ำกึ่งระหว่างสองอย่างนี้ไง เลยทำให้ยังได้ข้อสรุปไม่แน่ชัด เลยทำให้น้องต้องอยู่กับหมอไปก่อนจนกว่าจะครบอาทิตย์หนึ่งอะนะคะ แล้วเมื่อรู้ผลแล้วแน่ชัดแล้ว อ่าแม่ก็จะต้องคิดเรื่องการรักษาอีกทีหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าค่ารักษาค่อนข้างแพงมาก เอาตรงๆก็คือ เอ่อมอก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ไม่ใช่โรงพยาบาลของของของรัฐนะคะ คือที่สตูลน่ะมันไม่มีโรงพยาบาลไง มันมีแต่คลินิกเล็กๆอะค่ะ นั่นคือมันมันจำเป็นที่จะต้องแม่จะจำเป็นที่แม่ต้องเลือก พาน้องกะเพราไปมอก็เพราะสาเหตุนี้แหละค่ะ คือถ้ารู้แน่ชัดแล้วก็เออ เป็นอะไร เป็นโรคนู้นโรคนี้ก็อ่ะ ให้หมอจัดยามา เอามาดูแลกันที่บ้าน ถ้ามียาตัวไหนต้องฉีดหรือยาตัวไหนที่อะไรแบบไหนต้องไปพบหมอเองอ่ะเราก็ค่อยพาไปอะนะคะ แต่ณตอนนี้คือผลมันยังไม่แน่ชัดไง เลยทำให้เราไม่มีทางเลือกมากอะค่ะ เอ๊ะนอนกันสบายอิ่มแล้ว กินกันแล้วอิ่มกันแล้ว โอ้ดูนั่งสบายใจ